เนี่ยครับวันนี้ซื้อลาบมา แล้วก็ได้ไปโหระพามานะครับ ก็เดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะครับ นี่ก็เอาน้ำมานะครับ แล้วก็ปักไป แล้วรอรากออกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดูเรื่อยๆครับเป็นไงนะครับ ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับต้นโหระพาที่เราแช่น้ำไว้นะครับ นี่6 วันแล้วเริ่มรากออกหน่อยๆนะครับ นี่ รากเขาก็มีแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ยาวกว่านี้หน่อยแล้วก็เราก็จะปลูกนะครับ ครับแล้วจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ รากมาแล้ว เนี่ยครับโหระพาที่เราปลูกมา แช่น้ำมานะ11 วันแล้วครับรากเยอะแล้วนี่นะครับ รากเต็มเลย เดี๋ยวเรามาปลูกกันนะครับ11 วัน นี่นะครับ นี่ แล้วก็หาดินมา ใส่กระถางนะครับ นี่ใส่เล็กก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยขยายกระถาง ใส่กระถางเล็กไปก่อน นี่นะครับ แล้วเราก็ปลูกไปเลย แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงผมจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับ นี่ครับโหระพาต้นนี้ครับ ลงดินมานะครับ จากที่ลงดินมา15 วันแล้วครับ เริ่ม โตแล้ว แล้วผมดึงกระถางยกขึ้นมานะก็ลากลงดินแล้ว เดี๋ยวจะ เปลี่ยนใส่กระถางใหญ่นะครับ ตัวนี้ถ้ามีดอกค่อยเด็ดไหมนะครับ ถ้าไม่เด็ดจะไม่ค่อยโต นี่นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนกระถางนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับโหระพาต้นนี้นะครับ ปลูกมาถึงวันนี้ครับ1 เดือนกับ8 วันนะครับนี่ก็เริ่มโตนะครับ นี่ก็เด็ดไปรับประทานได้แล้วนะครับ หรือว่าจะปักชำใหม่ก็ได้ เนี่ยครับ ดอกนี้นะครับ แล้วก็เด็ดไปเลยนะครับ ถ้ามีดอกนะครับ เด็ดไปเลยครับเขาจะ ได้โตเรื่อยๆถ้าไว้มีดอกนะครับเขาก็จะไม่ค่อยโต นี่นะครับ เนี่ยเด็ดไปเลย เดี๋ยวเขาก็แตก นี่นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ เนี่ยเขางามดี เนี่ยปลูกใส่กระถางก็พอกินนะครับ ในบ้านเรา ไม่ต้องไปซื้อไปหาเขาฉีดยาด้วย เราปลูก ปลอดสารพิษปลูกเองนะครับแดด 100% นะครับ ครับ ใครชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับดีครับ